ปะทะกันเลยเห็นไหมสี่สามสามกับสี่สองสามหนึ่ง
อ่ะ เสียมสามของ
ชนกันเป๊ะ
อเดบาโยนะครับสุพรรณบุรีไม่มีนักเตะขาเข้าเลยก็เหมือนโดนฟีฟ่าเล่นงานเอา
ครับ ครับ เหมือนกันโคราชก็ไม่มี
ใช่
ถ้าเยาวชนเราไม่ต้องนับอืมครับ
ใช่นะครับก็นักเตะออกก็มีชุติพลทองแท้
ครับ
ซุนฟามี่อารีฟินเนี่ยเหมือนว่าล่าสุดยังไม่ออกนะแต่ว่าตัวไม่อยู่แล้วเพราะว่าไปเยี่ยมคุณแม่ที่ประเทศสิงคโปร์
อ๋อ
คือติดภารกิจก็คือแบบว่าอีกทีเล็กสองเลยเพราะว่าไปกับสิบสี่วันสิบสี่วันนะครับก็ตัวที่ใช้ก็ยังเป็นหน้าเดิมๆของสุพรรณบุรี
อืมอ๋อโอเคโอเค อืมอืมครับ
เอฟ ซี นะครับประตูเนี่ย คาดว่าจะเป็นพาทริกเดโต้นะ
อืมอ่าโอเคครับ
นะครับเป็นเป็นฟิลิปปินส์นะครับ
ครับ เก่งมาก
โอ้ตัวนี้ดีนะ
ตัวนี้ชอบมากๆคือ reaction ดีกว่าฟรานเชสกาอีก
ดูหุ่นผอมๆก้องแก้งก้องแก้ง ใช่
reaction ดีมากเก่งมากชอบครับ
นะ เอ่อแบ็คแบ็คขวาเป็นวสันต์โฮมเสนนะครับแบ็คซ้ายเป็นจิรวัฒน์ทองแสงพราว
แต่ตัวเล็ก ครับ ครับ
คู่เซนเตอร์แน่นอนนะครับสุพรรณทองสงกับตันทีมนะครับจับคู่กับเอเลฟวิเอรา
ครับ
ตรงกลางนะครับสามคนมีปานเดชาเงินประเสริฐประสิทธิ์จันทุมแล้วก็รัชนาถอรัญญไพโรจน์นะครับ
ครับ
กองหน้าก็จะเป็นฝั่งซ้ายเป็นฟิลิเป้ดาซินวาอาโมริมฝั่งขวากสิเดชเวทยาวงศ์แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเอลิอันโดกสิเดชตอนนี้ฟอร์ม
อืม
peak มาก
พลิกทั้งทีม
พี่ยังทีมใช่ไหม
เอาตรงๆว่าเขารวมทีมมาด้วยกันนาน
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเกมอุ่นเครื่องหรือตามโอเคอุ่นเครื่องเนี่ยเขาที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือเกมที่ไปเยือนราชบุรีแพ้มา สองศูนย์
ใช่
แต่ที่เหลืออุ่นเครื่องถือว่าใช้ได้
ก็โอเคนะครับ
ถือว่าใช้ได้แล้วก็แว่วข่าวมาว่าทีมค่อนข้างค่อนข้างใช้ได้
ครับ
นะค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวแล้วก็เอ่อไอเกมที่ไปเยือนราชบุรีอ่ะมันไม่ง่ายหรอกใครไปเยือนราชบุรีในถิ่นราชบุรีเนี่ยอุ่นเครื่องเนี่ยชนะออกมาได้เนี่ย เก่งจัด
อ่า
เก่งจัดไม่มีหรอกครับเก่งจัดลำบากครับลำบากเขาเขาชำนาญกับเอ่อ
ลำบากนะ
เอ่อสนามของเขามากนะครับ
ใช่นะครับ
ก็ ดูแล้วรูปแบบวิธีการเล่นเนี่ยก็คงจะเน้นในเรื่องของการ build up การเล่นเอ่อการเล่น combination play ในพื้นที่สุดท้ายก็มีนะ
ใช่
คือ
อเดบาโย
อาเดบาโย
<laughs> ผมก็นึกว่าชี้อะไรชี้อเดบาโยอ่ะ
อาเดบาโยพยายามจะสร้างทีมให้เป็นฟุตบอล modern football
ครับ
หลังจากเขาที่เคยทำในระบบหลังสามเขาปรับมาเป็นหลังสี่
อ่า
เขามีวิธีการที่จะเอาง่ายๆเหมือนกับแมนซิตี้
ครับ
พยายามดึงทีมศักยภาพทีมให้เป็นคล้ายๆกับในกลุ่มของแมนซิตี้ซึ่งก็ทำได้ดีครั้งล่าสุดที่เห็นก็เกมที่หัวอุ่นเครื่องมีแววที่ดีมากๆและหลังจากนั้นมาตั้งหลายเดือน
ครับ
เชื่อเหลือเกินว่า ทีมของอเดบาโยเนี่ย
ต้องดีกว่าวันนั้น
น่าจะดีกว่าวันนั้น
ใช่
แล้วก็คิดว่าเกมที่เอ่อเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคราชเนี่ย ดูแล้วสุพรรณเหนือกว่า
สุพรรณเหนือกว่าด้วยสภาพแวดล้อมแล้วก็ตัวผู้เล่น
หลายอย่าง ความพร้อมด้วยเอ่อความพร้อมทุกด้าน
ใช่ ครับ
อืมใช้คำว่าทุกด้านดีกว่านะครับ
ตัวตัวสำรองที่น่าสนใจยังมีธินกรอสุรินทร์อีกหนึ่งคนนะ
อืม
มีสุปวีมีประทัง
อืม
ก็มีสิริมงคลจิตบรรจง
ครับ
นะก็ตัวตัวโอเคอยู่มีแพทริกไรเชลด้วยนะครับเป็นฟิลิปปินส์ที่
อืมอืม อืม
รอโอกาสอยู่ที่มานั่งสองริวทาโร่คารูเบะ
อืม
อันนี้ต้องรอเช็คความฟิตว่าจะพร้อมหรือเปล่านะผมก็เลยยังไม่ชัวร์เลยยังไม่ใส่มาสิบเอ็ดตัวจริงดีกว่า
อืม อืม อ่าครับ
นะครับก็ประมาณนั้นสำหรับสุพรรณบุรีอเดหวังลึกๆเหมือนกันบอกว่าจะไป เอ เอฟ ซี Champions League มีโอกาสไหมก็ทง
เอ่ออเดบาโยโทรมาวันนี้
มีโทรมา
โทรมา
โทรมาคุยพรุ่งนี้ผมไปสนามไง
อ๋อโทรมาคุยโทรว่าไง
โทรมาทักทาย ถ่ายก็บอกว่าพรุ่งนี้เป็นไงบ้างมาไหม
อย่าวิเคราะห์อย่าวิเคราะห์เยอะนะ
อย่าวิเคราะห์เยอะนะ
เออ
เดี๋ยว
คุณสู้จับทางได้
ใช่นะครับ
สรุปช่องเราเนี่ยผมบอกนะ ใครที่คอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ได้เลยนะโค้ชทุกคนดูอยู่
คือ ไอ้ ไอ้ที่ผมวิเคราะห์เนี่ยโค้ชบางท่านดูอยู่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ได้แบบไปแคะมาเราวิเคราะห์จากการคาดการณ์ของเราสองคนใช่นะครับ
เออ เออ อืมใช่ เนี่ยโค้ชทุกเกือบทุกทีมมาดูช่องนี้อยู่
ใช่
ดูช่องนี้อยู่ครับ
ทำไมเชียงรายไม่
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน